แฟนคลับ FC แห่ส่งกำลังใจ อุ๋งอิ๋ง พร้อมทีมงานรถตู้เข้าเยี่ยมพ่ออาชิตะ ครับ สวัสดีนะครับผม พบกับช่องบ่าวอีสานอีกแล้วพี่น้อง มื้อนี้เราก็มีเรื่องราวนะครับผมเนาะ เกี่ยวกับอีหล่าน้อยเฮา น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง เอามาเว้าสู่พี่ เอามาเว้าสู่น้อง เอามาเว้าสู่ FC อีหล่าน้อยกันได้ฟังอีกแล้วนะครับผมเนาะ ซึ่งเชื่อว่ามื้อนี้หลายคนน่าจะฮู้แล้วพี่น้อง งานวันนี้ที่ลำปลายมาศบุรีรัมย์เนาะครับผมเนาะ ยกเลิกเป็นที่เรียบร้อยพี่น้อง ด้วยทางวงเนาะครับผมเนาะ ทางบอสโจให้เหตุผลว่าบ่สามารถเอารถเข้าพื้นที่ได้เนาะครับผมเนาะ เพราะฝนตกเนาะครับผมเนาะ แล้วก็พื้นที่เป็นพื้นที่เป็นดินพี่น้อง รถเข้าไปติดหล่มเนาะครับผม ก็เลยบ่สามารถที่จะตั้งเวทีได้ วันนี้นะครับผมเนาะ เจ้าภาพก็เลยยกเลิก ซึ่งก็เป็นกำลังใจให้ทีมงานแล้วก็ทางเจ้าภาพนำเนาะครับผมเนาะ ผู้เพิ่นว่าจ้างการจ้างงาน ส่วนมื้ออื่นเนาะครับผมเนาะ วันที่ 30 อันนี้ก็ต้องรอลุ้นกันพี่น้องที่จังหวัดศรีสะเกษ แต่ก็มีข่าวแว่วๆ มาเนาะครับผมเนาะว่าน่าจะยกเลิกหรือไม่ อันนี้ก็ต้องรอการยืนยันออกมาอีกครั้งจากทางเพจสาวน้อยนะครับผมเนาะ แต่ว่าก็มีความเป็นไปได้สูง 90% แล้วล่ะพี่น้อง เพราะว่าก็มีข่าวออกมาแล้วก็เห็นหลายๆ คนโพสต์แล้วเนาะครับผม ซึ่งมื้อนี้พี่น้องอีหล่าน้อยเฮาไม่มีงานนะครับผมเนาะ อีหล่าน้อยเฮาก็จะเดินทางกลับศรีสะเกษ จากลำปลายมาศไปศรีสะเกษก็ประมาณ 200 กว่ากิโลพี่น้อง แต่ก่อนกลับเนาะครับผมเนาะ ก็เป็นคลิปที่เฮ็ดให้ FC แฟนคลับอบอุ่นหัวใจ ชื่นหัวใจแล้วพี่น้อง นั่นคือทางอีหล่าน้อยเฮาพร้อมทีมงานรถตู้นะครับผมเนาะ ทางพ่อเอก แม่น้อย แองจี้ มอนอิงนะครับผม เข้าเยี่ยมพ่อชิตะที่โรงพยาบาลลำปลายมาศ ซึ่งเชื่อว่าหลายคนถ้าได้ติดตามข่าวนะครับผมเนาะ ก็น่าจะได้ยินข่าวพ่อชิตะบ่สบายเนาะครับผมเนาะ เข้าโรงพยาบาลตั้งแต่วันที่ 17 พี่น้อง วันที่ 17 มื้อนี้ก็วันที่ 29 แล้ว กำหนดเนาะครับผมเนาะ การให้ยา แล้วก็พ่อชิตะน่าจะได้ออกในวันที่ 3 เนาะครับผมเนาะ 3 ตุลาที่จะถึงนี้นะครับผมเนาะ ก็ขอให้อ้ายสุขภาพแข็งแรง หายไวๆ เนาะครับผมเนาะ มื้อนี้ลูกสาวพร้อมทีมงานรถตู้เข้าไปเยี่ยมแล้วก็น่าจะได้กำลังใจอย่างล้นหลาม ซึ่งก่อนหน้านี้ก็เชื่อว่าลูกสาวน่าจะโทรถามอาการทางพ่อชิตะอยู่เรื่อยๆ เนาะครับผมเนาะ ทีมงานก็น่าจะโทรถามอาการของพ่อชิตะอยู่เรื่อยๆ มื้อเช้าบ่าวอีสานก็ได้ทักไปถามพ่อชิตะคือกันเนาะครับผมเนาะ ก็บ่ฮู้ว่าทีมงานรถตู้จะเข้าไป เลยทักไปถามพ่อชิตะว่าเป็นจั่งใดแหน่อ้ายเนาะครับผมเนาะ ซึ่งอ้ายลาวก็บ่ได้ตอบพี่น้อง แต่ว่าลาวก็คือจั่ง สิโทรมาเนาะครับผมเนาะ แต่ว่าก็รับบ่ทัน ก็ตัดสายไป ก็เลยบ่ได้รบกวนอ้ายลาว ก็เลยบ่ได้คุยกัน ก็เลยเห็นคลิปทางของพ่อเอกลงเนาะครับผมเนาะ ว่าอีหล่าน้อยเฮาแล้วก็ทีมงานรถตู้เข้าไปเยี่ยม ก็เบิ่งไปก็ยิ้มไปพี่น้อง มีความสุขเนาะครับผมเนาะ ก็เป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกันเนาะครับผม เชื่อว่าแฟนคลับ FC หลายคนก็ให้กำลังใจพ่อชิตะอย่างล้นหลาม บ่าวอีสานก็ไปอ่านคอมเมนต์ก็มีแต่ให้กำลังใจเนาะครับผมเนาะ หายไวๆ เด้อพ่อชิตะ หน้าเวทีคิดฮอดเจ้าแล้วเนาะครับผมเนาะ หลายคนก็เข้าไปแสดงความคิดเห็น ซึ่งตอนนี้ยอดวิวคนเข้าไปเบิ่งเนาะครับผมเนาะ ก็หลังบ้านน่าจะหมื่นแล้วพี่น้อง ความคิดเห็นก็ โอ้ หลายแล้วเนาะครับผม คนกดถูกใจก็ 5,000 กว่าแล้วพี่น้อง น่าจะหลัก 20,000 30,000 น่าจะบ่อยู่เนาะครับผมเนาะ คลิปนี้ พ่อชิตาหายไวๆ หายไวๆ หายไว กำลังใจพ่อชิตาเนาะครับผม อุ๋งอิ๋งไม่ลืมพระคุณ ขอให้พ่อชิตาหายไวๆ กำลังใจ มาแล้วพ่อชิตาเนาะครับผมเนาะ มาแล้วลูกสาวพร้อมครอบครัว กำลังใจพ่อชิตา มีแต่กำลังใจล้วนๆ พี่น้อง ที่ส่งให้พ่อชิตาเนาะครับผมเนาะ แล้วก็เป็นภาพที่สวยงาม เป็นภาพที่อบอุ่นล่ะพี่น้อง อีหล่าน้อยเฮาก็ไปเยี่ยมพ่อชิตะพร้อมทีมงาน พี่น้องเบิ่งแล้วมีความรู้สึกกันว่าจั่งใดแหน่เนาะครับผมเนาะ สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้ ก็มีหลายๆ คลิปพี่น้อง มีคลิปเรียวคลิปสั้นเนาะครับผมเนาะ ที่ออกมา คลิปเรียวคุณหมออุ๋งอิ๋งสั่งพ่อชิตะโดยเด็ดขาดเลย สามารถเข้าเบิ่งได้พี่น้อง ทางเพจเนาะครับผมเนาะ พ่อแม่อุ๋งอิ๋งแฟนเพจนะครับผม พี่น้องสามารถเข้าเบิ่งได้ ตาฮักเนาะครับผมเนาะ ก็ถือว่าเป็นการพูดคุยหยอกล้อเว้านัวหัวม่วนกับอีหล่าน้อยเฮากับทางพ่อชิตะ แล้วก็บุคลากรเนาะครับผมเนาะ ทางโรงพยาบาลลำปลายมาศเองก็เป็น FC อีหล่าน้อยแทบทั้งโรงพยาบาลพี่น้อง พอเห็นอีหล่าน้อยเฮาก็มาขอถ่ายรูปเต็มเลยเนาะครับผมเนาะ ตอนอีหล่าน้อยเฮาไปเยี่ยมพ่อชิตา แล้วก็ตอนออกมาเนาะครับผม ก็ขอถ่ายรูปกันเต็มเลย อันนี้ก็ถือว่าเป็นภาพที่อีกภาพหนึ่งที่เชื่อว่าแฟนคลับ FC น่าจะอยากเห็นเนาะครับผม อีหล่าน้อยเฮามีแฟนคลับ FC มารุมล้อม มาขอถ่ายรูป มีแฟนคลับ FC อยู่ทุกหม่องทุกบ่อน ถือว่าเป็นเรื่องที่ FC อยากเห็น เห็นแล้วมีความสุขเนาะครับผมเนาะ บ่าวอีสานเห็นแล้วมีความสุข บ่ฮู้ว่าพี่น้องได้เบิ่งแล้วมีความสุขคือจั่งบ่าวอีสานบ่ ส่วนมื้ออื่นเนาะครับ อีหล่าน้อยเฮาก็จะเดินทางไป มมส. เนาะครับผมเนาะ รับรางวัลมรดกช้างแม่นบ่พี่น้อง มรดกลำน้ำโขงที่บ่าวอีสานเข้าไปเห็น หลายๆ คนโพสต์แล้วก็หลายๆ คนเฮ็ดคลิปแล้วก็สาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะครับผมเนาะ ก็มีสามคนที่ได้รับรางวัลนี้ นั่นคืออีหล่าน้อยเฮา น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง แล้วก็ทางนางเอกอ๋อมแอ๋มเนาะครับผมเนาะ แล้วก็ทางพระเอกอ๊อฟสุรพล สาม อ เลยพี่น้องเนาะครับผมเนาะ อ อ อ นะครับผม รับรางวัลนี้ ก็ รอเบิ่งบรรยากาศเนาะครับผมเนาะ น่าจะมีบรรยากาศทางช่องของพ่อเอก ทางช่องของนางเอกอ๋อมแอ๋ม ทางช่องของพระเอกออฟเนาะครับผมเนาะ ออกมาให้พี่น้องได้เบิ่งกันมื้ออื่น ก็ติดตามกันได้ พี่น้องล่ะ มีความรู้สึกกันว่าจั่งใดแหน่นะครับผมเนาะ สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้พี่น้อง เป็นกำลังใจทุกผู้ทุกคนนะครับผมเนาะ เป็นกำลังใจให้ทีมงานสาวน้อยเพชรแพง เป็นกำลังใจทางผู้จัด เป็นกำลังใจให้อีหล่าน้อยเฮา ทีมงานรถตู้ เป็นกำลังใจให้น้องๆ ทุกคน ทิ้งท้ายเนาะครับผมเนาะ คลิปนี้พี่น้องด้วยพ่อชิตะก็ได้อัดคลิป น่าจะบ่กี่วันที่ผ่านมาเนาะครับผมเนาะ พ่ออาชิตะก็ได้เว้าถึงอาการแล้วก็อัปเดตเนาะครับผมเนาะ ว่าหมอให้อยู่ฮอดวันที่เท่าใด อาการเป็นยังไงบ้าง เชื่อว่าน่าจะชัดเจนกว่าที่บ่าวอีสานเว้าเนาะครับผมเนาะ ก่อนที่จะไปรับชมพี่น้อง ฝากพี่น้องกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ทางช่องบ่าวอีสานนำแน่ เพื่อเป็นกำลังใจ คลิปนี้บ่าวอีสานขออนุญาตขอตัวลาไปก่อน พบพ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่น้องบองปะโอนทุกๆ ท่านนะครับ มาแจ้งข่าวให้ทราบนะครับ หลังจากที่เข้ารับการรักษาตั้งแต่ค่ำวันที่ 17 นะครับ ก็มีไข้สูง ไข้อยู่ที่ 41 นะครับ ก็ไข้สูงตลอดมา 3 มื้อ แล้วก็จนถึงวันที่ 18 แพทย์ก็ทำการเปลี่ยนยาฆ่าเชื้อเป็นประเภทว่าให้ทุก 8 ชั่วโมง อาการไข้ก็ทรงๆ นะครับ แล้วก็จนถึงวันที่ 23 24 เมื่อวานนี้กับมื้อนี้ก็ถือว่าดีขึ้น แล้วก็ผลการเพาะเชื้อโรคที่มันติดในกระแสเลือดนะครับ ก็คือเป็นเชื้อเมลิออยด์ เชื้อเมลิออยด์ก็ไข้ดินเนาะ ก็ผู้ที่ควรระวังก็คือพวกคนที่มีแผล โดยเฉพาะผู้ป่วยเบาหวานนะครับ ก็ให้ระมัดระวังเป็นพิเศษ ถ้ารู้สึกนะครับ อาการของมันก็นี่แหละ จะมีไข้สูง คันมีไข้สูงนะครับ ไข้จะอยู่เกิน 40 41 เนี่ย ให้ไปหาหมอครับ อย่าพยายามซื้อยากินเอง โดยเฉพาะผู้ป่วยเบาหวานนะครับ มันจะเข้าสู่สภาวะติดเชื้อในกระแสเลือดเร็วกว่าผู้อื่นประเภทอื่นนะครับ ก็ผลทุกอย่างโอเค ปอดโอเค ตรวจทั้งหมดนะครับ ถือว่าโอเค ความดัน เบาหวานคงที่ ถ้าเกินก็ถูกเสียบพุง ถ้าเป็นกรณีเบาหวานเนาะ ก็ต้องอยู่ให้ครบโดสครับ ก็คือนู่นแหละ วันที่ 3 ตุลาคม ถึงจะได้ออกจากโรงพยาบาลนะครับ ช่วงนี้ก็คือติดตามอาการและก็ให้ยาฆ่าเชื้อไปเรื่อยๆ นะครับ ขอบคุณพี่น้องที่ให้กำลังใจ ขอบคุณพี่ๆ น้องๆ ให้กำลังใจมานะครับ โอเคแล้ว บ่มีหยังครับ ตอนนี้นอนให้ยาฆ่าเชื้ออย่างเดียว เบิ่งคลิป ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ นี่แหละ ขอบคุณครับ